คือฮากันทั่วโลกเลยนะครับ กับเครื่องมือสร้างวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดจาก OpenAI ที่ชื่อว่า Sora แล้ววันนี้ข่าวดีก็คือมันมาถึงเมืองไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ บอกเลยว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของวงการสร้างสรรค์บ้านเราเลยทีเดียว
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรื่องราวในหัวของเราไอเดียที่มันฟุ้งๆอยู่เนี่ย สามารถถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นวิดีโอที่เห็นภาพเคลื่อนไหวได้แบบสมจริงสุดๆ ทันที มันจะน่าทึ่งขนาดไหน
และคำตอบของคำถามเมื่อกี้ก็คือ Sora นี่แหละครับ พูดง่ายๆเลยก็คือมันเป็น เอ ไอ ที่ทำตัวเหมือนผู้กำกับหนังอัจฉริยะส่วนตัวของเราเลย แค่เราพิมพ์ข้อความเป็นตัวหนังสือบอกไปว่าอยากได้อะไร Sora ก็จะเสกวิดีโอคุณภาพสูงปรี๊ดออกมาให้เราได้ทันทีเลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันให้ชัดๆ ไปเลยว่าเจ้า Sora เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วถ้าจะเริ่มใช้ในไทยเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ข้อมูลล่าสุดเลยนะครับสำหรับในบ้านเราเนี่ย Sora รุ่นที่ สอง จาก OpenAI เขาเปิดให้ดาวน์โหลดกันแล้วบน iOS App Store ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง ที่สำคัญคือโหลดฟรีนะครับ ขอแค่มีบัญชีของ OpenAI ก็ล็อกอินเข้าไปเริ่มเนรมิตวิดีโอของตัวเองกันได้เลย โอเคครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าหลายคนน่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว นั่นก็คือฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนเกม มอบพลังให้กับครีเอเตอร์อย่างที่เราอาจจะไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลย ฟีเจอร์แรกที่ต้องพูดถึงเลยคือ Cameo ครับ แค่ชื่อก็บอกแล้ว ฟีเจอร์นี้จะทำให้เราสามารถกลายเป็นนักแสดง เข้าไปอยู่ในวิดีโอที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเลย แล้วมันทำงานยังไงล่ะครับ ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลย แค่เราอัดวิดีโอหน้าเรากับเสียงเราสั้นๆ ให้ เอ ไอ มาเรียนรู้แป๊บเดียว เท่านั้นแหละครับ ตัวตนดิจิทัลของเราก็พร้อมที่จะไปโผล่ในวิดีโอไหนก็ได้ที่สร้างจาก Sora แล้ว และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราเป็นคนคุมเกมทั้งหมด จะอนุญาตให้ใช้ จะยกเลิกหรือจะลบทิ้งไปเลยก็ได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ฟีเจอร์ต่อมาคือ Remix ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่เรียกว่าเปิดโลกของการทำงานร่วมกันเลย เปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัดจริง ๆ คอนเซปต์ของ Remix ก็คือ เราสามารถหยิบวิดีโอของครีเอเตอร์คนอื่นๆ มาต่อยอดได้เลยครับ สร้างเป็นเรื่องราวใหม่ในมุมมองของเราเอง เหมือนการ collab กันในรูปแบบใหม่ที่ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องดราม่าเลยนะ เพราะว่าระบบเขาจะให้เครดิตเจ้าของผลงานต้นฉบับโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ชัดเจนแน่นอน และนี่คืออีกหนึ่งหมัดเด็ดเลยครับ ที่ทำให้ Sora น่าจะถูกใจคนไทยมากๆ นั่นก็คือมันรองรับภาษาไทยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ประเด็นมันไม่ใช่แค่ว่าพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ แต่มันคือการที่เราสามารถสั่งงานหรืออธิบายไอเดียที่ซับซ้อน สื่อสารอารมณ์ความรู้สึกหรือความเป็นไทยแท้ๆ ลงไปในวิดีโอได้เลย ซึ่งมันจะทำให้ผลงานที่ออกมาเป็นธรรมชาติ และก็ตรงใจเรามากขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ
แน่นอนครับว่าพอมีเครื่องมือที่ทรงพลังเบอร์นี้เข้ามาคำถามเรื่องกฎเกณฑ์และความปลอดภัยก็ตามมาทันที ซึ่งทาง OpenAI เขาก็คิดเรื่องนี้มาค่อนข้างดีเลย เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
ในเรื่องของกฎการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นมิตรกับครีเอเตอร์มากครับ เพราะว่าคนที่สร้างวิดีโอจะได้เป็นเจ้าของผลงานนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะเอาไปดาวน์โหลด แก้ไขหรือเผยแพร่ที่ไหนก็ได้ภายใต้นโยบายของเขา แถมยังสั่งให้ เอ ไอ ช่วยแก้เล็กๆ น้อยๆในคลิปได้ทันทีด้วย และที่เด็ดสุดคือช่วงเปิดตัวนี้ยังใช้ได้ฟรีอยู่ครับ
ส่วนเรื่องความปลอดภัยนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ทุกวิดีโอที่สร้างจาก Sora เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าลายน้ำดิจิตอลหรือ C ทู พี เอ ฝังอยู่ คิดซะว่ามันเหมือนเป็นบัตรประชาชนของวิดีโอนั้นๆเลยครับทำให้เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้เสมอว่าใครเป็นคนสร้าง ป้องกันการเอาไปปลอมแปลงได้ แล้วก็ยังมีระบบกรองเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอัตโนมัติคอยสกรีนอีกชั้นหนึ่งด้วย อันนี้เป็นอีกมุมที่น่าสนใจมากครับ คือปรัชญาเบื้องหลังของ Sora เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาให้ทุกคนเป็นผู้สร้างนะครับ ไม่ใช่แค่คนที่คอยเลื่อนฟีดดูคอนเทนต์ของคนอื่นไปวันๆ เพราะฉะนั้นหน้าฟีดของ Sora ก็จะเน้นโชว์ผลงานเจ๋งๆ จากคนอื่นๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เราลุกขึ้นมาสร้างอะไรใหม่ๆ ของตัวเอง
เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เรามาสรุปภาพรวมกันหน่อยว่าการมาถึงของ Sora ในครั้งนี้เนี่ย มันมีความหมายยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการวิดีโอไปได้แค่ไหน
การเปิดตัว Sora ในไทยครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่มีแอปใหม่ให้เล่นนะครับ แต่มันคือก้าวที่สำคัญมาก ๆ ที่จะมาปลดล็อกจินตนาการของครีเอเตอร์ไทยแบบไร้ขีดจำกัดเลยจริงๆต่อไปนี้ อุปสรรคเรื่องงบประมาณหรืออุปกรณ์อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไปแล้ว แต่แน่นอนครับว่าทุกเทคโนโลยีมันมี สอง ด้านเสมอ ในวันที่วิดีโอจาก เอ ไอ มันเนียนจนบางทีเราแยกไม่ออกด้วยตาเปล่าแล้วว่าเป็นของจริงหรือของปลอม ทักษะการรู้เท่าทันสื่อก็กลายเป็นสิ่งจำเป็นแบบสุดๆสำหรับพวกเราทุกคนในยุคนี้เลย และนี่ก็คือคำถามใหญ่ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้พวกเราได้กลับไปขบคิดกันครับว่า ในวันที่เส้นแบ่งระหว่างโลกจริง กับสิ่งที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมันเริ่มจางลงทุกที และใครๆก็สามารถเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ได้ เราจะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นได้อีกแค่ไหน